ก็สวัสดีครับมาอยู่กับช่องช.เก็ฟรถเกี่ยวซิ่งนะครับ ก็ ถอด หรือเหลือแค่นี้นะครับ รอยิงทรายนะครับ ให้ดูสภาพก่อนนะครับ ทีนี้มุมบนนะครับ ราวตีก็ถอดหมดแล้วครับแผงคอก็ผ่าแล้วครับผ่าทำใหม่ครับจะผ่าดวงล่างนะครับ ให้ดูภาพมุมบนนะครับ โครงตู้ ถอดออกหมดแล้วนะครับ ข้างบนนั้นก็ถอดออกหมดแล้วก็คลิปวันนั้นยังมีอยู่ครับ คลิปวันนั้นยังมีอยู่นะครับพวกทางไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ถอดออกไปแล้วนะครับก็เลยอยู่แค่นี้ครับเดี๋ยวพาดวงล่างนะครับ นี่เป็นเลสเงาครับเพิ่งขัด เลสเงา ผมเพิ่งขัดเมื่อวานนะครับ พวกฝาข้างครับ รางขี้รีบครับ ฝาอุ้มครับ เหลือพวกนี้ยังไม่ขัดนะครับ เหลืออยู่แผ่น2 3 4 5ฝาตู้ยางครับ แผ่นนี้ขัดไปแล้วนะครับดูความเงาครับ ขัดไปแล้ว ท้ายขัดไปแล้วครับ ก็ ขัดเมื่อวานนี้นะครับ กับวันนี้ อันนั้นพวกเป็นฝาอันนั้นเป็นพวกฝาข้างนะครับ อันนั้นเป็นปล่องฟาง นี่ครับ ก็เหลือแค่เครื่องนะครับเดี๋ยวก็จะคุมไว้ยิงทรายนะครับ คุมเครื่องคุมปั๊มไว้นะครับ ผ้าคลุมรอกันนะครับ ก็ ให้ดูครับ จะประกอบถูกเปล่า มีคนถามว่าจะประกอบถูกเปล่า เขาน่าจะถูกนะครับเพราะว่าโครงเราไม่ได้รื้อนะครับ โครงเป็นโครงเดิมครับแค่ยิงทรายแล้วก็ เหล็กตรงนี้หายไปนะครับเป็นเหล็กหน้า3นะครับ ก็จะใช้นี่นะครับ เหล็กกล่องนี้หน้า5นะครับ เชื่อมตรงนี้ครับเป็นเสา เชื่อมเป็นเสาหน้า5นะครับ เพิ่มความแข็งแรงครับกับฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นก็ออกไปแล้วนะครับ ก็นี่ครับคานหลังตู้ครับ แต่ก่อนเป็นหน้า3เปลี่ยนเป็นหน้า5นะครับเพิ่มความหนาแน่นนะครับ ความแข็งแรงนะครับ ส่วนเสาพวกนี้เดี๋ยวรอยิงทรายก็จะ เชื่อม ดามประกบ เชื่อมประกบหลังนี่ครับเสากลางเหมือนกัน กลางก็จะประกบข้าง ข้อประกบ ก็คือว่าที่เป็นเสาตู้นี้ก็จะเชื่อมประกบหมดเลยครับแต่ว่ารอยิงทรายก่อนนะครับ เพิ่มความแข็งแรงเข้าไปนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กหน้า3นะครับ ก็ เอาเหล็กหน้า5ประกบ ไม่รู้จะเอาหน้า5หรือว่าหน้า3ประกบครับแต่ว่าอันนู้นเป็นหน้า5แล้วคานหลังเสาข้าง ในเสากลางนี่ก็เป็นหน้า5นะครับ เอาหน้า3ออกไปแล้วนี่ครับเหล็กหน้า5สภาพโดยประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวเพดานตรงนี้ เดี๋ยวจะ ขัดเงานะครับ ก็ แผงคอครับผ่าครับ น่าจะเปลี่ยนเป็นฝาเลสนะครับ ฝาคอเป็นฝาเลส นี่ผ่าทำใหม่นะครับ ผ่า ทำโซ่ลำเลียงใหม่นะครับทำเองครับ ก็ให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ขยับ ประกอบนะครับ แผ่นฝาคออันนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นแผ่นเลสนะครับ น่าจะปูคอเลส คาดว่านะ ลูกตีก็ถอด เฮ้ยราวลูกตีก็ถอดลูกตีออกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอยิงซ้ายนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูได้ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูความเงาของเลสนะครับ ก็รถ10 ปีนะครับ เลส10 ปีก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้
เห็นใจยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้ไม่โสดใช่ไหมครับพี่อยากจะขอไปทักทายเข้าไปดูแลเธอใกล้ๆโอ้แค่เพียงมองเธอเดินผ่านกลิ่นหอมก็ช่างยั่วยวนสายตาที่เธอมองกันเราก็เหมือนเธอนั้นชวนใจ
ก็ ถือว่าเงาโดยประมาณนะครับก็ 10 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวลาไปก่อนครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
ไม่บอกหาว่าพาอีกแล้วจะไปกันไหนกับพี่ต่อมาฉันแค่อีกทีฉันอีกทีฉันอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อในลองโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกหาว่าพาอีกแล้วจะไปกันไหนกับพี่ต่อมาฉัน